มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออสเตรเลียพบคางคกยักษ์ หนักเกือบ 3 กิโล ขนาดใหญ่กว่าคางคกปกติถึง 6 เท่า เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2566 สำนักข่าวต่างประเทศ BBC รายงานว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ รัฐควีนแลนด์ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศออสเตรเลียพบคางคกอ้อย หรือว่าฉายาโทซิล่า ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ 6 เท่า และมีน้ำหนักมากถึง 2.7 กิโลกรัมนะคะ นางสาวไคลี่แกลเจ้าหน้าที่ที่พบคางคกบอกว่า แทบไม่เชื่อสายตาเพราะว่าคางคกมีขนาดที่ใหญ่มากๆ คางคกอ้อยตัวนี้อาจจะทุบสถิติโลก ซึ่งเป็นคางคกที่ใหญ่กว่าคางคกอ้อยที่เป็นสัตว์เลี้ยงในสวีเดนนะคะ ที่ได้รับการบันทึกโดย Guinness World Record เมื่อปี 2534 ด้วยน้ำหนัก 2.65 กิโลกรัมค่ะ แต่คางคกเป็นสัตว์ที่รุกราน ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงต่อระบบนิเวศของประเทศ เจ้าหน้าที่จึงทำการการุณยฆาตและจะบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์รัฐควีนแลนด์นะคะ เพื่อนำไปศึกษาหรือว่าสตัฟเอาไว้ เพื่อจัดแสดงต่อไปค่ะ ออสเตรเลียพบคางคกยักษ์นะคะ หนักเกือบ 3 กิโล ขนาดใหญ่กว่าคางคกปกติถึง 6 เท่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ